สายพันธุ์ ซี พี Super คือสายพันธุ์เป็ดไข่ลูกผสมที่ ซี พี พัฒนาและปรับปรุงพันธุกรรมมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า สิบ ปี จนได้รับการพิสูจน์ว่าให้ผลผลิตสูง สามารถปรับตัวได้เร็ว เข้ากับสภาพแวดล้อมการเลี้ยงแบบในเมืองไทย และตรงกับความต้องการของตลาด เป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ ไข่ดก ไข่ทน ไข่ฟองใหญ่ ไข่แดงใหญ่ เปลือกไข่หนา ปลดได้ราคา ไข่ดก เป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ ให้ไข่ดก มีจำนวนไข่สะสมประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย ฟองต่อตัวต่อปี ไข่ทนไข่นาน เป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ ให้ไข่ทน มีระยะการให้ผลผลิตไข่คุณภาพสูงที่นานมากกว่า หนึ่ง ปี ไข่ฟองใหญ่ เป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ ให้น้ำหนักไข่เฉลี่ยมากกว่า เจ็ดสิบ กรัมต่อฟอง หรือมากกว่า ยี่สิบสามจุดห้า กิโลกรัมต่อตั้ง ทำให้ขายได้ราคาสูง ไข่แดงใหญ่ เป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ มีข้อเด่นสำคัญคือให้ไข่แดงที่ใหญ่ ไข่ขาวนวลสูงสามารถนำไปแปรรูป เพิ่มมูลค่าได้หลากหลายมากกว่า เปลือกไข่หนา เป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ ให้ไข่เป็ดที่มีเปลือกหนา มีความแข็งเหนียว และยืดหยุ่นสูง เปลือกไข่ไม่เสียหายง่าย รักษาความสดได้นานเป็นที่ต้องการของโรงงานแปรรูปไข่ ปลดได้ราคา เมื่อเป็ดไข่ถึงอายุปลด เป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ ยังสามารถขายได้ราคา เพราะมีน้ำหนักดี ทรงยังสวย ขนยังเงางาม ไม่โทรม เป็นที่ต้องการของตลาด ก่อนส่งเป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ ถึงมือผู้เลี้ยงนั้น เราได้มีการเลี้ยงเป็ดรุ่นในระบบปิดที่ได้มาตรฐาน มีการควบคุมโรค และให้โปรแกรมวัคซีนครบถ้วน ทำให้ได้เป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ ที่มีความสม่ำเสมอของฝูง มั่นใจได้ว่าเป็ดมีความแข็งแรง สุขภาพดี พร้อมที่จะให้เกษตรกรนำไปสร้างรายได้ ต่อยอดธุรกิจฟาร์มเป็ดไข่ต่อไป Tips เทคนิคการเลี้ยง เป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ ระยะไข่ ควรให้อาหารไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อตัวต่อวัน หรือสามารถปรับลดได้ตามสภาพแวดล้อมของแต่ละพื้นที่ ที่สำคัญควรให้วัคซีนตามโปรแกรมที่ ซี พี แนะนำ เป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ ไข่ฟองใหญ่ เปลือกไข่หนา ไข่แดงใหญ่ ไข่ดก ไข่นาน เป็ดไข่ ซี พี ซุปเปอร์ หนึ่งในพันธุ์สัตว์คุณภาพสูงจาก ซี พี เอฟ